อันนี้เบี้ยคะน้าเด้ค่ะนี่ ที่พี่น้อยเพาะเอาไว้นี่ ที่พี่น้อยลงในคลิปให้เบิ่งในบ้านนะ พี่น้อยจะเอามาปลูกแล้วจ้ะ เอามาลงในกระถางในสวนเนาะค่ะ แล้วมาลุ้นกันว่านางสิรอดบ่ เบี้ยยังน้อยๆอยู่ดอก แต่ก็เอามาปลูก รอดบ่รอดก็ต้องมาลุ้นกัน เพราะมันขึ้นหลายโพดแหม ขึ้นจนว่าหาหม่องขึ้นบ่มี แล้วมันเบียดกันเนี่ย เอามันใส่กระถางไปจั่งซี้แหละ เพราะว่าอากาศมันก็เริ่มสิร้อนแล้วล่ะ อากาศเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าคะน้ามันสิทนหนาวอยู่เด้ล่ะ อยู่ในตู้ผักมันบ่หนาวปานใดดอก มันอุ่น อุ่นๆอยู่จ้ะ แต่ว่ามันมีหอยเด้อ หอยเริ่มมาแล้ว หอยทากเริ่มระบาดแล้ว เนี่ยมันสิมากินผักคะน้าพี่น้อยบ่นี่ ปลูกเอาไว้ หาเทื่อได้กิน เอามาปลูกก่อน บ่หมดดอก เอาไว้ในบ้านนำก็มี เพราะว่าคันอันนี้มันตาย อันนี้บ้านมันก็ยังรอด มันมีหลายกระถางอยู่ ขึ้นคักขึ้นแน่โพดเว้ย เดี๋ยวจะมาลุ้นกันเด้อ ว่าพี่น้อยจะได้กินผักคะน้าบ่ ต้นอ่อนๆน้อยๆเองดอก หอยทากก็เริ่มออกอาละวาดแล้ว ปัญหาของคนปลูกผักเนาะจ้ะ หอยนี่ ข้างนอกลมแฮงอยู่จ้ะแต่ว่าในตู้ผักมันบังลมบังฝนบังลมได้ แล้วก็ ความหนาวมันก็สิบ่ค่อยหนาวปานใดนะ ลองเบิ่งเนาะ ไม่ลองไม่รู้ นี่เอามาปลูกไว้จั่งซี้ เดี๋ยวก็สิมาคอยอัปเดตให้เบิ่งเด้อว่ามันสิได้กินบ่ เห็นบ่จ้ะเนี่ย นี่ เต็มเลย เดี๋ยวจะเอาอันหาหม่องปลูกกัน เรียบร้อย ผักคะน้าของเรานะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้กินไหม ยังเหลืออีกเยอะจ้ะอยู่ในบ้าน เหลืออีกหลายกระถางเลยล่ะในบ้านนะ จะได้หาหม่องปลูกเนี่ย จะเอาอันนี้มาลองก่อน เพราะว่า อากาศตอนกลางคืนมันยังติดลบอยู่ เขาว่าคืนนี้ก็จะติดลบประมาณ1 องศา ก็เลยเอามาลองแค่นี้ก่อน แต่ว่าตอนกลางเว็นมันแดดมันมีแดดมันอุ่นอยู่ในตู้เนาะค่ะ ก็มาลุ้นกันว่ามันจิรอดให้พี่น้อยบ่ ปลูกได้สามกระถาง นี่มีแต่ผักคะน้าเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไป กระถางเปล่าก็ยังหลายอยู่ดอก แต่พี่น้อยเอาไปแต่ปลูกพริก เพราะว่าเบี้ยบักพริกมันก็ขึ้นหลายคือกัน จะบักพริกมาปลูกนี่ ปลูกลงกระถางนี่ สำหรับผักอื่นๆนั้นยังบ่ฮู้เลยว่าสิปลูกอิหยัง แต่ส่วนมากสิเน้นพริกไง นี่ก็สิพลูคาวตอง พลูคาวตองใกล้สิได้เก็บไปกินแล้วนี่อ่อนๆเลย นี่ก็คือความรก <laughs> มีแต่กระถางต้นไม้ กระถางเปล่าๆ นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อยก็ไปซื้อดินมาเพิ่ม ซื้อดินมาไว้แล้ว ไปหอบมาจนปวดหลัง นี่วางอยู่ข้างนอกอีกก็มี ดิน ก็ปล่อยเขาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาแอบเบิ่งเรื่อยๆ ว่านางรอดบ่รอดนะ ปิดตัวไว้ สำหรับผักอื่นๆ ก็เริ่มโป่งขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็พลูคาวตองเลยนะ พลูคาวตองกำลังขึ้นมา อุ้ย ออกมาจากตู้ผักแล้วก็เป็นสีเย็นๆ หนาวๆ อุ้ย ฝนแหล่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมืดมาอีกแล้ว สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ผักไอ้นี่ ผักไอ้กระเทียมป่าพี่น้อย กระเทียมป่าแล้วก็อีหยังแน่ พลูคาวตองก็มีเด้ พลูคาวตองกำลังขึ้น มีกระเทียมป่า มีไอ้พลูคาวตอง สตรอเบอรี่ พี่น้อยเอามาโปะๆ ไว้นี่ละ ไปวันนี้เข้าบ้าน ฝนไล่ดากแล้ว นี่อ้อมมาทางหลังบ้าน อันฮั้วพี่น้อยก็กำลังสิแตกใบเด้นี่ จักหน่อยก็เขียวอึมครึมตัวนี้ เห็นบ่ มันเป็นฮั้ว อันต้นไม้ พู้น ตอนนั้นมันก็เขียวขึ้นมาเป็นรั้วบ้าน สวย นี่ ขึ้นบันไดมาหลังบ้านก็จะเป็นระเบียง ต้นไม้พี่น้อย ไอ้ดอกเป็นทิวลิปยังบ่ทันได้ออกดอกเนี่ย เดี๋ยวทิวลิปออกดอกก็จะถอนเขาออก ถอนเอาหัวเขาเก็บไว้แล้วก็จะเอากระถางเขามาปลูก ปลูกผัก อาจจะปลูกพริก กระถางเขาก็จะปลูกพริกไป มีไอ้สามกระถางนี่ อันนี้ก็ทิวลิปจ้ะ ยังบ่ออกดอก ฝนแหล่มา ไปจ้ะ เข้าบ้านบัดนี้